วันกองทัพไทย
สวัสดีครับ กับผมเด็กชายกิตชนะชัยแก้วนามชัย มัคคุเทศก์น้อยรอแปดพันหนึ่งครับ วันกองทัพไทยนั้นจะตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี จะเป็นวันที่ทหารและตำรวจทุกหมู่เหล่า จะมาร่วมกันสวนสนาม ถวายสัตย์ปฏิญาณตนในเครื่องแบบเต็มยศที่ดูสง่างาม เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ความสามัคคี ความสามารถ ความเข้มแข็ง ของเหล่าทัพและเป็นการถวายเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จอมทัพไทย ในวันกองทัพไทยนั้น จะมีพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวนสนามสาบานธง ซึ่งสวนสนามสาบานธงจะจัดขึ้นทุกปี เพื่อให้ทหารและตำรวจได้ทำพิธีสาบานธง และเดินสวนสนามเพื่อแสดงความเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ และมีพิธีวางพวงมาลา เพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรม และเป็นการสักการะดวงวิญญาณของนักรบไทยในอดีตอีกด้วย วันกองทัพไทยนั้นเป็นวันที่ระลึกถึงระหว่างที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถี มีชัยชนะแก่พระมหาอุปราชาแห่งกรุงหงสาวดี ตามการคำนวณทางประวัติศาสตร์ ที่ระบุไว้ว่าพระองค์กระทำยุทธหัตถีในวันจันทร์ แรมสองค่ำเดือนยี่ ปีมะโรง จุลศักราช เก้าห้าสี่ ซึ่งแต่เดิมนั้นจะตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบ กระทรวงกลาโหมเสนอให้เปลี่ยนแปลงกำหนดวันกองทัพไทย จากวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เป็นวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี และยังเป็นวันหยุดราชการของกระทรวงกลาโหมอีกด้วย แท้จริงแล้ววันกองทัพไทยมีไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงวีรกรรมของคนรุ่นก่อน ที่ยอมเสียสละเลือดเนื้อ เพื่อให้คนรุ่นหลังมีแผ่นดินอยู่ ให้พวกเราพี่น้องชาวไทยได้มีเอกราชสืบไป ต้นน้ำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลดังกล่าวจะมีประโยชน์แก่ผู้ชม ขอบคุณครับ